And your fingers.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่า เออน้ำอ้อยซื้อของ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ก่อน เพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดกล่องให้ดูค่ะของ Sephora นะคะ ที่น้ำอ้อยสั่งมา ตอนที่น้ำอ้อยสั่งมามันเป็นช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือเปล่า เป็นช่วงโปรหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วถามคนดูคนดูจะรู้ไหมวะ โอเคช่วงสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่อง Sephora เย้ คือ Sephora ให้ดูนี่กล่อง Sephora นะจ๊ะ ซึ่งน้ำอ้อยแกะเช็คดูเช็คของก่อนแล้วนะคะ แล้ววันนี้จะมาเปิดให้ดูว่าน้ำอ้อยสั่งอะไรบ้างเนาะ คือ Sephora น้ำอ้อยสั่งช่วงเอ่อ Black Friday นะคะ เพราะว่า Black Friday เขาลด ลดเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ Sephora แต่บอยก็ไม่ได้ซื้ออะไรมามากมาย เพราะว่า บางอย่างก็ซื้อมาแล้วอะแล้วก็บางอย่างก็ มันก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกล่อง สำหรับคริสต์มาสอะทุกคนที่มันจะมีพวกน้ำหอมพวกครีมหอมอะไรอย่างนี้อยู่ในกล่องเดียวกันอะแล้วมันลดราคามันถูกมากนะคะ ก็จะมาเปิดกล่องนะคะ กล่องแรกเป็น Sephora แบบนี้ ข้างในน้ำอ้อยสั่งมาแค่สองอย่างเองมั้งคือเป็นแบบกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะแต่ดูเขาใส่กล่องมาให้ กล่อง Sephora สวยอยู่นะคะ ก็เปิดออกมา ข้างในก็เป็นแบบนี้ แค่นี้เองจริงๆทุกคนแค่นี้เองนะคะ อย่างแรกที่น้ำอ้อยสั่งมาก็คือ นี่ Laneige นั่นเอง ตัวนี้คือลิป sleeping lip sleeping lip lip sleeping เออ sleeping lip นะ lip sleeping ตัวนี้นะคะ คือน้ำอ้อยชอบมากแบบชอบแบบ คือมันทำให้ปากเราแบบ ดูสิ ปากไม่แบบ ไม่เป็นร่องอะปากชุ่มชื้นมาก น้ำอ้อยสั่งของ ไม่ใช่สตรอเบอรี่อะเกรฟฟรุต นี่ เห็นไหม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดฝาออกมา คนที่ใช้อยู่ก็ก็น่าจะรู้แหละ แล้วมันก็จะมีที่ปาดลิปสติกด้วยนะคะ แต่ส่วนมากก็จะใช้มือเนาะ โอเค เราไปเร็วๆกันดีกว่านะคะ วิดีโอจะได้ไม่ อืดเกินไป อันนี้ไงที่ปาดลิปสติก เห็นไหม ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่น้ำอ้อยไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ มันก็จะเป็นแบบเป็นหัวซิลิโคนแบบนี้ เห็นไหม น้ำอ้อยใช้มืออย่างเดียวเพราะว่า มือมันเร็วสุด แต่จริงๆก็ไม่สมควรนะ เพราะว่ามือเราไปทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ แต่ก่อนที่เราจะปัดเราก็ล้างมือก่อนหรือเปล่า เนาะ อ่า แล้วอย่างที่สองนะคะ นี่เป็นทินแบบนี้นะคะ เป็นทิน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เอาดีๆนะ เออมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะที่เราไว้กินกับน้ำอะที่สีแดงๆอะตอนสมัยเด็กๆที่เราใช้กันอะ อะไรนะ อ๋ออุทัยเออเหมือนอุทัยทิพย์เหมือนเหมือนจริง คือน้ำอ้อยจะบอกว่าน้ำอ้อยกดสั่งผิดนะคะ จากอันนี้ว่าน้ำอ้อยกดสั่งผิดนะคะ เพราะว่า น้ำอ้อยจะสั่งเป็นแบบนี้ เห็นไหมทุกคน คือข้างในมันก็เป็นทินนั่นแหละ แต่ว่า มันไม่ได้เป็นทินเป็นน้ำแบบนี้ มันจะมีแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไร texture มันจะออกแบบ texture มันจะออกคล้ายๆกับเออมอยเจอไรเซอร์ปะแต่มันคือมันมันจะมีความหนืดของ texture อยู่นะคะ แต่อันนี้คือมันเป็น tint เลยอ่ะ มันเป็นน้ำเลยทุกคน เป็นน้ำอุทัยทิพย์เลยอ่ะ นี่แบบนี้ คือมันเป็นน้ำน้ำเลยอ่ะ แค่ทุกคนเห็นเห็นแบบเนี้ย ก็น่าจะรู้แล้วว่าแบบ เฮ้ยมันเป็นน้ำไปเลยอ่ะ เห็นปะ แต่ก็นะ ก็ใช้ให้หมดแล้วก็ค่อยกดใหม่ กดสั่งใหม่เป็นแบบนี้ คือมันมันแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูสองอัน เห็นไหม มันไม่เหมือนกันนะน้ำอ้อยโกเองอ่ะ ก็เลยแบบเออ ก็ต้องใช้ให้หมดอ่ะ อีสองตัวเนี้ยคือมันไม่ได้ลดนะคะ เพราะว่า คือมันหมดแล้วมันก็ต้องซื้อไง แต่คือมันไม่ได้ลด แล้วเขาก็ให้ไอ้พวกแบบน้ำหงน้ำหอมมา มาลองใช้ด้วยอันนี้ แล้วก็ของลังโคมนะคะ เก็บไปก่อน ก็ไม่มีอะไรหมดแล้วนะคะสำหรับกล่องนี้เนาะ ต่อไป ก็เป็นที่น้ำอ้อยปลาบปลื้มใจมากเลยอะทุกคน ที่น้ำอ้อยออเดอร์มานะคะ ก็จะเป็น นี่ ทุกคนคืออันนี้มันดิ นี่เห็นไหม เป็นของอาร์มานี่ทั้งสองกล่องเลยนะคะ อันนี้เป็นอาร์มานี่สิ แล้วก็อันนี้เป็น อาร์มานี่ Acqua di Gioia นะคะ ซึ่ง Acqua di Gioia เนี่ยน้ำอ้อยใช้อยู่ ซึ่ง Acqua di Gioia นะคะ น้ำอ้อยใช้อยู่ นี่ใกล้หมดแล้ว แล้วเราก็มาเห็น Acqua di Gioia อันนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นกล่อง เดี๋ยวน้องอ้อยจะเปิดให้ดู นี่ มันมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ shower gel น้ำหอม แล้วก็เอ่อโลชั่นน้ำหอมนั่นเองนะคะ shower gel ก็จะมาเป็นแบบนี้คล้ายๆกับโลชั่นน้ำหอม กลิ่นเขาก็คือกลิ่นกลิ่นไอ้ตัวนี้เลยอะ กลิ่นเขาก็คือกลิ่นน้ำหอมของ Acqua di Gioia เลยนะคะ แล้วก็ โลชั่นน้ำหอมกลิ่นก็ กลิ่นน้ำหอมของตัวนี้เลย นี่ แต่ที่น้ำอ้อยซื้อมาได้ ได้ในแค่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ซึ่งอันนี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ต่างกันไหม ต่างกันเยอะอยู่นะ ขวดนี้น้ำอ้อยใช้ได้ประมาณ เกือบสองปีอ่ะทุกคนดูดิ อันนี้ก็ ห้าสิบมิลลิลิตร ก็น่าจะใช้ได้สักประมาณปีนึงมั้ง แต่ก็รอจนกว่าขวดนี้จะหมดนะคะ แล้วก็มีทั้ง shower gel แล้วก็ เอ่อโลชั่นน้ำหอมนะคะ น้ำอ้อยก็ว่าคุ้มนะ น้ำอ้อยซื้อมาในราคา ห้าสิบเก้า ยูโรนะคะ แต่ราคาปกติมันจะประมาณ แปดสิบเก้า ยูโรนะ เพราะเขาลดราคาในช่วง Black Friday เนาะ แต่ถ้าเรามาเลือกมาเปิดดูตอนนี้ของ Sephora ก็น่าจะเป็น แปดสิบเก้า ยูโรแล้วนะคะ เพราะว่า มันไม่ลดแล้ว ซึ่งดีมาก เพราะว่ามันลดนั่นเอง อ่ะ อ่ะมานี่กล่องที่สองชิง อันนี้นะคะ เป็นสี แบบนี้จ้า เห็นกันไหม อันนี้คือเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมขวดจริง ห้าสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำหอมแบบพกพานะคะ ก็คือน้ำหอมน้ำหอมจากตัวนี้แหละ แต่เป็นแบบ travel size อะทุกคน กลิ่นเดียวกันเลยนะคะ ขอดมก่อน กลิ่นเดียวกันเลยอะ คือน้ำอ้อยอะ คือมันมี ยี่ห้อเนี้ยนะคะ C เห็นไหม คือยี่ห้อ C เนี่ย น้ำอ้อยเห็นมันมีสีแดง แล้วก็สีนี้ แล้วก็เป็นสีแดง แล้วก็ก้นดำๆเนาะ แต่ที่เขาบอกว่ามันมีสีแดง อันนั้นก็หอม อันนี้ก็หอมนะคะ น้ำอ้อยก็เลยคิดว่า เออ เอาอันนี้ดีกว่า เพราะว่าสีแดงน้ำอ้อยเคยเหมือนเคยไปดมที่ Sephora นะคะ มัน มันก็คงหอมสำหรับบางคน แล้วก็คงไม่หอมสำหรับบางคนนะคะ น้ำอ้อยก็เลยเลือกนี้มา ซึ่งทุกคน เอาจริงๆ หอมมาก หอมติดตัว หอมแบบ หอมติดอะ ใส่วันนี้ตอนเช้า หอมไปยันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเย็นอะทุกคน ตัวนี้หอมจริง หอมแบบ หอมแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง หอมแบบ หอมแบบหลายรอบมาก หอมแบบละมุน อ่อนๆ อะไรเงี้ย หอมจริงนะคะทุกคน ซึ่ง ซื้อมาไซส์นี้น้ำอ้อยซื้อมาราคา ห้าสิบเก้า ยูโรเหมือนกันนะคะ แต่ราคาจริงของเขาคือ เก้าสิบเก้า ยูโร และว่าตอนนี้ ซึ่งผ่านจาก Black Friday มาแล้วนะคะ ก็ราคาตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้า ยูโร ไม่ลดนะจ๊ะ ต่อไป อันสุดท้ายนะคะ กล่องต่อไปกล่องสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ Yves Saint Laurent นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้น้ำอ้อยซื้อมาในราคา ห้าสิบเก้า ยูโรเหมือนกันเนาะ ใน Sephora น่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบเก้า น้ำอ้อยจำจำอันนี้ไม่ได้นะคะ Saint Laurent เนาะ Yves Saint Laurent Saint Laurent ซึ่ง Yves Saint Laurent เนี่ยน้ำอ้อยเคย คือที่ Sephora เขามีน้ำหอมให้ฟรีแบบนี้ก็ของ Yves Saint Laurent เหมือนกันนะคะ คือเขาให้น้ำหอมมาแบบนี้แล้วน้ำอ้อยใช้แล้วแบบเฮ้ยน้ำกลิ่นหอมมากคือติดทนนานมากแบบ คือติดพอเราใส่ที่ตัวเราใช่ไหม แล้วเราเดินผ่านอ่ะคือตัวเราจะไม่ได้กลิ่นหรอกน้ำอ้อยจะเป็นคนใส่น้ำหอมน้อยมากคือปุ๊ดเดียวแล้วก็ถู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 ทั่วๆแค่นั้นเองนะคะคือเราเดินผ่านคนอื่นเขาก็จะถามว่าเธอใช้น้ำหอมอะไรนั่นนี่ทั้งๆที่มันเป็นน้ำหอมที่ Sephora แจกมานั่นเองนะคะน้ำอ้อยก็เลยกดสั่งมาเลยจ้า Yves Saint Laurent นะคะ มันเป็นกล่องเล็กหน่อยนะคะอันนี้ น้ำหอมก็จะมาหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้สามสิบมิลลิลิตรนะคะแล้วก็มีโลชั่นน้ำหอมอยู่ตรงนี้นะ นี่ขวดเขาก็จะเป็นแบบนี้สามสิบมิลลิลิตรนะคะทุกคนก็เล็กๆกระทัดรัด หอมแบบ แบบหอมแล้วเคิร์มหอมมากไม่รู้ดิชอบชอบแบบนี้นะคะเป็น Yves Saint Laurent Black of Gem นะคะ Opium นี่นี่นี่แบบนี้ขวดเขาจะเป็นแบบแนวสักๆหน่อยนะทุกคนแต่มันหอมมากลองลองไปดมนะคะทุกคนคือกลิ่นนี้หอมมากเอาจริงสีดำเนี่ยนะ แล้วก็ เขาก็จะมีโลชั่นน้ำหอมกลิ่นเดียวกัน คุ้มอ่ะทุกคนเอาจริงคือซื้อแบบซื้อแบบเป็นกล่องแบบนี้แล้วเราใช้คือน้ำหอมเรา มันเป็นน้ำหอมอ่ะทุกคนเข้าใจไหมมันไม่ใช่โคโลนที่แบบเออฉีดเยอะๆอะไรเงี้ยคือน้ำหอมฉีดนิดเดียวมันก็ติดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบ อีอีสามขวดเนี่ยคือน้ำอ้อยน่าจะใช้สักประมาณสามปีได้ นะคะแต่โลชั่นน้ำหอมหอมมากแต่ไม่ถ้าไม่ใส่น้ำหอมก็ทาโลชั่นน้ำหอมแค่นั้นคือมันติดตัว หอมจริงทุกคนเอาละค่ะ วันนี้ก็หมดแค่นี้นะคะสำหรับ Sephora แล้วก็ความล่มจมใน Black Friday นั่นเองนะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้คราวหน้าในน้ำอ้อย ได้อะไรมาในช่วงลดช่วงเซลล์อะไรน้ำอ้อยก็จะมา เปิดให้ดูอีกทีนะคะว่าได้อะไรมาวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
And your fingers.